นี่ทุกคนดูข้างหลังดิ อุ้ยล้ออะไร ต่องนะทุกคนโอ้ยเบิ่มเบิ่ม
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังรถไฟฟ้าน่ะทำมาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี
โอ้ยเสร็จแล้วโดนี่ เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่100%
วิใส่อะไรเมื่อกี้
อันนี้คือจูนไงจูนบลูทูธไง
วิมันมีระบบนี้ด้วยเหรอี
ม จูนผ่านนี่ไงโทรศัพท์มือถืออะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ <laughs> เป็นไงเฟี้ยวปะเฟี้ยวปะ
แปลกตาดี
มันแบบไม่ต้องไปยกโน้ตบุ๊กคอมอะไรสมัยก่อนผมใช้คอมนะทุกคนนี่ก็ง่ายๆนะครับจูนง่ายมากนี่ก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างคร่าวๆคือมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าผมแต่งอะไรเข้าไปบ้างแล้วกันนะครับอาจจะมีเสียงโรงงานนิดหน่อยนะทุกคนไม่เป็นไรนะครับ ทนฟังกันหน่อยนี่ทุกคนดูข้างหลังดิ อุ้ยล้ออะไร พืชใหญ่บอ
เออ
อุ้ยใหญ่กว่าเดิมนะ
แปลก
อุ้ยแปลกไหม เท่าล้อบิ๊กไบค์อ่ะ นะ
ๆนี่เท่าเลยเหรอ
เท่ากันอะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นยางแก้มเตี้ยนะทุกคนอันนี้จะเป็นล้อ 3,000 วัตต์ทุกคนเว้ย 3,000 วัตต์เลยนี่ทีแรกอะผมใช้เป็น 1,000 วัตต์ใช่ป่ะตอนนี้ขยายมาเป็น 3,000 วัตต์แล้วเว้ย ซึ่งไอตัวเนี้ย มันจะเป็นล้อ12 นิ้วนะทุกคนนะปกติเขาก็จะเล่นกันประมาณ 10 นิ้วนะแต่ผมจัดเลย 12 นิ้วนะครับแบบเบิ่มๆนะนี่ซึ่งมันมาคู่กับยางแก้มเตี้ยแบบนี้ผมบอกเลยแม่งโคตรเท่ เดี๋ยวว่าทุกคนมันจะดูแบบทรงแบบตึงๆเต็มๆอ่ะ นะครับแล้วก็ชุดหลังนะครับอันนี้จะเป็นชุดเบรกนะครับรถของเราเนี่ยทำความเร็วเราก็ยิ่งจะต้องมีที่ safe ไว้นะครับทุกคนนี่ ชุดดิสเบรก เรียบร้อยนะครับผมดาม arm เดิมนะครับทุกคนโช้คเดิมไม่มีอะไรนะครับสิ่งที่ up ขึ้นมาก็จะมีแค่2ตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ จะมีการสะบัดด้วย
อยากให้เปลี่ยนเบาะมากเลยอะเมื่อวานที่ขับน่ะ เบาะมันยังไงยังไงไม่รู้มันเหมือนแบบมันหมุนได้หรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะแต่แบบมันนั่งไม่ดีอะ
<laughs> เบาะทรงเชงไง
ไม่มันนั่งไม่ดีอะมัน เอาที่แน่ๆคือเบาะนั่งไม่ดีอะ
เดี๋ยวต้องไปแก้ครับเดี๋ยวผมจะไปเชื่อมติดเลย
ซื้อใหม่ดีกว่าไหมอันเนี้ย
ซื้ออะไรซื้ออะไร
หมายถึงตรงเนี้ยมันไม่นิ่มแล้วอะมันแบบมัน
เฮ้ยนี่มันนิ่มเด้
ตูดมันจะซึมเข้าไปในเหล็กแล้วอะ
ถ้าเบาะแต่งนี่จะแข็งโป๊กเลยเด้อันนี้เดี๋ยวเอาไปกันใหม่ก็ได้เดี๋ยว
ไหนว่าจะทำเบาะที่มันแบบว่าใส่มาเป็นเออ
ตอนเดียวเหรอ อุ้ยมันจะทรงเซ่มันจะทรงเซ่ไหมล่ะมันจะทรงเท่ไหมล่ะช่องนึงเขาทำเนี่ยมันทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะแต่มันจะซิ่งก็จริงแต่มันจะเป็นแบบมันลาบไปเลยอะ
มันก็เหมือนมอไซค์มินิอ่ะ
มอไซค์มินิแต่เวลานั่งเนี่ยมันไม่เท่ไง อันนี้คือแบบ มันจะเท่หรือไม่เราก็ต้องย่นคอตรงนี้ลงทรงมันจะได้แบบสวยขึ้น
โอ้แค่นี้ก็เตี้ยแบบปวดขาแล้วนะ
นี่ของแต่งมีอะไรบ้างนี่มาดูนี่
พูดถึงคุณพูดถึงการสะบัดนะเมื่อกี้
การสะบัดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวหลังๆนะครับเดี๋ยวเวลามีใครมาท้าแข่งอะไรเดี๋ยวค่อยใส่นะครับทุกคน นะตอนนี้คือเดี๋ยวยังไม่ต้องใส่กันนะครับเพื่อความโฟล์นะ แล้วก็ อย่างที่อัพเข้ามานะครับทุกคนก็จะมีตัวนี้นะนี่กล่องนะทุกคนโอ้ยเบิ่มเบิ่มคือเดี๋ยวผมจะให้ดู
เนาะ ไม่มีที่เหยียบเลย
ไม่มีที่เหยียบนะตอนนี้ก็คือเราอยู่ในช่วงการประกอบอยู่นี่นะครับอันนี้จะเป็นกล่องเดิมนะทุกคนกล่อง EM 50ธรรมดาเน่าๆตอนนี้เฟดผมว่าน่าจะไปแล้วนะเนี่ย เห็นปะโอ้โหดูเทียบดูดิโอ้โหยังกับพ่อกับลูกเว้ย
แล้วมันจะอันนี้ยังไงอะใส่ยังไงอะอันใหญ่อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ อะไรใส่อะไร ใส่อะไรอ๋อใส่กล่องนะ
เราเหยียบไม่ได้ไงเออ
นี่ ผมย้ายมาไว้ข้างหลังได้นี่
ข้างหลัง
ข้างหลังใช่มันย้ายมาได้แต่ตอนนี้ก็คือผมรอแบตอยู่ เฮ้ย อันนี้คือเราใช้แบตเดิมทุกคนแบตเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะไฟไม่พอนะทุกคน
แบต เสื่อมเนาะ
คือ
แบตเสื่อมแล้วนี่
ไม่มันไม่เสื่อมแต่ว่าแอมมันไม่ถึงไง
ก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะ
มันต้องใหญ่กว่านี้มันต้องเป็นกล่องเลดอะไรเลย
โอ้ หนักว่ะ
ไม่หนักหรอก
แค่นี้ก็หนักแล้วเนี่ย
กดเป็นยกอ่ะ ตอนนี้ผมคุยกับช่างไว้แล้วทุกคน
ช่างไหม
ช่างนี่แหละช่างวงการเบเบดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ช่างวงการรถกระป๋องเอ้ยไม่ใช่ ช่างวงการ
เบเบด
รถไฟ
รถไฟ
รถไฟฟ้ารถไฟอะไรล่ะสายซิ่งเลย ผมส่งกล่องอันนี้ไปให้แกทำ2 รอบแล้วเว้ยคือ กล่องเนี่ยคือบอกว่ามันระเบิดไปแล้วทุกคนนะมันก็อาจจะเป็นที่ BMS มันตัดนะครับแล้วจะทำให้กล่องของเราเนี่ยพังได้นะครับอย่างเช่นก็เหมือนคอมนะคอมเวลาตั้งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมเวลาไฟตกอะไรแบบเนี้ยมันจะดับปุ๊บนั่นแหละครับ ระวังไว้ให้ดีนะครับพวกการ์ดจอโดนนะครับพังนะครับถ้ารู้อ่ะบอกเลย
เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนการ์ดจอใหม่ไง
ก็แบตตอนนี้ก็83โวลต์นะครับ วัดโวลต์ของผมก็รู้สึกเหลือแล้ว พังนะครับตอนนี้ก็รอบผมตั้งไว้ไม่ค่อยเยอะนะ รอบผมจำได้ว่าผมเปิดไว้แค่ 1,000 เองนะเพราะว่ากลัว BMS มันตัดนะครับ โอเคตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้วเปิดให้ดูเลยนี่ เรท RPM ผมตั้งไว้ 1,000 เห็นปะ ตอนนี้ 1,000 เลยเดี๋ยวผมจะ ปรับให้มันเป็น 1,500 โอเคตอนนี้ปรับเป็น 1,500 นะครับ Connect โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปลองขับหน้าบ้านดูนะทุกคนว่าความแรงมันจะเท่าไหร่เจ้าแบตตัวนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถขับแบบโอ้บิดอะ
โอ้ ขาจั่งก็ไม่มี
นี่เลยผมเพิ่งสั่งไปวันเนี้ย เฮ้ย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 ปิดก่อนดีปิดก่อนดีเดี๋ยวพุ่งอีก
แค่เปิดอะ
แมวหรือเปล่าอยู่ยังไงทุกคนทรงได้ปะ
<laughs> ทรงได้อยู่ทรงมันได้อยู่
ดูทรงได้บอทรงได้บอ ทรงได้บอ
หันข้างดิ ขับมาข้างดิ
ทรงเป็นไงทรงเป็นไง
โอ้ย
เอ้ยเป็นไง
โคตรไม่เท่เลย
เอา
ไม่ชอบอะทรงเนี้ย
ไม่ชอบอะไร
ทรงแว้น
ผมยืด
ทำไมมันเฉียงเฉียงลงวะ
ตูดมันสูงใช่ไหม
เออแล้วมันแบบเป็นเฉียงเฉียงลงอะซักหนาลงอะ
ยังไม่ได้โหลด โช้คหลังเรายังไม่ได้โหลดเลยทุกคน โอ้แต่ว่ามันมีน้ำอ่ะทุกคนดูดิ
แปลกๆโอ้
โอ้น้ำท่วมนะฝากด้วยนะครับอบตนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะครับคือพื้นที่ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองกัน
สั้นๆ
ไป เนี่ยต้องขับเบาๆแบบเนี้ย
ต้องค่อยๆเร่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ ไม่มีเบรกเหรอ
เป็นไง ได้ไหม
เฮ้ยนภาโคตรกว้างอะ
โอ้ อันนี้ผมเปิดไว้แค่ 1,500 RPM เองรอบอะ
นี่แต่มันแรงนะ
แรงปะ
แรงแรง
เหมือนแรงใช่ปะแรงกว่าเมื่อวาน
แรงกว่ามอไซค์
อันนี้คือแบตเต็มไงเดี๋ยวลองจับกล่องดูหน่อย
ของร้อนเหรอ
เฮ้ยกล่องยังไม่ร้อนเลยว่ะ นี่มันต้องแบบ ทางมันยาวกว่านี้เปล่า ไปทางซิ่งของเราไหมถนนปิด
โอ้
ล้
แรงอะ
อไม่ร้อนล้อไม่ร้อน รอบ 2,500 จะเป็นยังไงครับวันนี้นั่งขี่เลย เดี๋ยวมันต้องแบบ กดเลยไม่ได้นะครับต้องเบาๆแล้วก็ ค่อยๆ โอ้ โอ้ เฮ้ยมันแรงอยู่นะ มันแรงอยู่นะทุกคนมันไม่ใช่แบบธรรมดาเนี่ย 3,000 เอาเรื่องว่ะ ลองอีกรอบนะครับ มาครับ กดครับโอ้ กระชากวิญญาณนะครับแต่ว่า ถนนสั้นเกินโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายที่การถ่ายกันนะครับทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถนนมันสั้นไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับผมแต่ระหว่างทางไปดูด้วยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยบิดไม่ออกว่ะ เฮ้ย ไอ้ชิบิดไม่ออก โอ้ย จูน 3,000 บิดไม่ออกว่ะทุกคน สวยละ รถบิดไม่ออก รถบิดไม่ออก จูน 3,000 บิดไม่ออกเฉย
ยังไงทีนี้
เดี๋ยวไปจูนใหม่แป๊บ โอ้จูน 3,000 ได้ขับได้แค่นี้กูจะรั่วไอ้เหี้ย โอ้ เดี๋ยวขับเบาๆครับทุกคนเดี๋ยว BMS มันตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ เสียตังค์อีกแล้ว เดี๋ยวจูนใหม่ก่อนนะครับตอนนี้จูน 2,500 แล้วนะครับ น่าจะโอเคกว่าเมื่อกี้จูน 3,000 แล้วมันบิดไม่ออกเลยนะครับ จะลองกัน มาแล้ว นาน 2,000 2,500 โอ้ 2,500โอ้โหโคตรจวดไปครับจะเดินทางกันนะครับระหว่างเดินทางเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปถนนที่มันไม่ค่อยมีรถนะครับเป็นถนนแบบคอนกรีตนะทุกคน มันไม่ค่อยมีรถผ่านเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า เฮ้ยขับดีอยู่นะขับดีอยู่นะเนี่ยขนาดอันนี้ขนาดแบตแอมน้อยนะครับแต่ถ้าคู่กับ กล่อง EM 50อ่ะผมว่าโอเคนะมันก็ถือว่าไม่ได้เร็วนะทุกคน ก็ได้ประมาณ100 กว่าเลยอ่ะนี่ก็ไม่ได้มาขับซิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับ GPS ก็ไม่ได้จับนะครับทุกคนแค่อยากจะดูอาการรถเฉยๆว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแบบขับชิวๆมือเดียวนะครับโอ้ชิวๆเริ่มคอนกรีตแล้ว โอ้ดูดิ บิดเป็นมานะบิดเป็นมา เดี๋ยวลองคัดเล่นนิดหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ หลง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  ไปครับซัดครับผม ซัดครับโอ้ มาครับ โอ้ยถนนตรงนี้น่าจะเรียบดีว่ะ ไม่มีร่มเลยว่ะทุกคนถนนแม่งโคตรเรียบ ถ่ายตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ถ่ายครับ อุ้ย BMS ตัด ต้องเบาๆสินะ <laughs> นี่นั่งขับครับ นั่งขับครับ
แพนกล้องแทบไม่ทัน ฮะ
แรงไหม
แรง
เหรอ
แรงมากเลยแต่ที่แน่ๆคือแดดร้อนมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปที่บ้านดีกว่าทุกคนโอ้โหแสบแขนหมดเลย
ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
แดดแบบไม่ไหวอ่ะ
เออไม่ไหววะไปกลับบ้านดีกว่าอู้ ร้อนจัดขับไปเฮ้ยแต่กล่องไม่ร้อนว่ะแต่กล้อง
เออ แต่แดดร้อนไม่ไหวอ่ะ
อุ้ย
กี่องศาวะเนี่ย
ประมาณ38อะ
ร้อนอะแต่อยู่ในร่มไม่เป็นไรนะก็ เย็นดีแต่ว่าพอออกแดดนี่สิ
ก็สรุปนะครับทุกคนก็สรุปว่ายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนี่ส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่จวดเท่าไหร่ว่ะทุกคน นี่นะครับล้อ 3,000 ของผม นี่โอ้โหแต่ว่าวิ่งแค่นี้มันก็อุ่นแล้วเหรอวะ <laughs> อุ่นไวจ้าอย่างนี้ต้องจัดล้อน้ำแล้วไหม พอก่อนนะครับ 3,000 นี่ผมพอก่อนนะครับโอเคพี่ขอกำลังใจหน่อยนะทุกคนอันนี้ก็เหลือแบตอีกนะทุกคน เหลือแบตแรงนะเพราะว่าแบตตัวนี้เนี่ยไม่ไหวนะครับ BMS มันชอบตัดนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันแรงอยู่นะในส่วนของเจ้าตัวล้อ 1,000 วัตต์อะไรพวกนั้นนะครับแรงนะครับแรงเลยแหละนะครับวิ่งได้ประมาณ100 กว่านะครับแต่ว่าพอเราอัพสเปคแล้วเนี่ยมันก็ต้องการแบตที่แรงขึ้นอีกนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครคิดว่าแรงไม่แรงก็เดี๋ยวคอมเมนต์มานะครับผมถ้าใครคิดว่าแรงก็กด1แล้วกันนะครับไม่แรงกด2นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเผาทิ้งด้วยทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสิ้นเดือนนี้อาจจะได้แบตก้อนใหม่มาทุกคนนะรอชมเลยผมว่าจวดอ่ะ เดี๋ยวพอแบตมาส่งแล้วผมก็ต้องแบบ save นิดหน่อยนะครับก็คือต้องใส่หมวกใส่อะไรนะครับในครั้งนี้มันไม่ค่อยแรงนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม See you again นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนึ่งน้อยด้วยนะจุ๊บๆ